ภาษีที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกิจเราต้องรู้อะไรบ้าง อันที่หนึ่งภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดา ภาษีตัวที่สองเงินได้นิติบุคคล ตัวที่สามนะคะก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม สวัสดีค่ะ พบกับหมุยนนท์สิริวรเมธาวิวัฒน์นะคะ กับ Accounting Story นะคะ คุยบัญชีภาษีง่ายๆ สไตล์พี่หมุยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่พี่หมุยจะเอามาฝาก ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของภาษีที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกิจเราต้องรู้อะไรบ้าง ภาษีเบื้องต้นเลยนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจอันที่หนึ่ง ภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดา ถ้าคุณนะคะทำธุรกิจและคุณมีเงินเดือน ก็ต้องนำเงินเดือนตัวเนี้ยไปยื่นภาษีบุคคลธรรมดา ภาษีตัวที่สองนะคะก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคล ถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี นะคะ มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาท แล้วก็มีรายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาท กำไรสุทธิที่เกิดขึ้นนะคะ สามแสนแรกคุณได้รับการยกเว้นไปเลยในสิทธิ์ของ เอส เอ็ม อี นะคะ และ สามแสนหนึ่ง จนถึง สาม ล้าน คุณเสียภาษีที่อัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิน สาม ล้านขึ้นไป คุณเสียภาษีอยู่ที่อัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ได้เป็น เอส เอ็ม อี ก็คือรายได้คุณอาจจะเกิน สามสิบ ล้าน คุณเสียภาษีสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามนะคะก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า แวต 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 ก็คือภาษีที่เกิดจากการอุปโภคบริโภคนะคะ ใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผู้ประกอบการอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้รับการยกเว้น และมีรายได้เกินล้านแปดต่อปีนะคะ คุณจะต้องเข้าระบบทั้งหมด แล้วก็ต้องคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาษีตัวเนี้ยก็คือผลักไปให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายนะคะทำการเสียภาษี บางคนบอกว่าคนซื้อไม่เอาแวตอะเราจะต้องเปิดแวตไหม จริงๆควรต้องเปิดนะคะ ถ้าคุณอยู่ในระบบ ไม่เช่นนั้นเนี่ยบัญชีคุณเนี่ยจะผิดไปเลย แล้วคุณอาจจะโดนย้อนหลังได้ด้วย หลายๆคนบอกว่าและถ้าหลีกเลี่ยง บางคนเถียงเนาะ บางคนก็เถียงในใจว่า เอ้ย คนอื่นเขาอาจจะแบบว่าถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเปิดแวต ถามง่ายๆค่ะ คุณเดินไปเซเว่นนะคะขนมจีบซาลาเปา คุณบอกเขาได้ไหมคะว่า ไม่เอาแวต เซเว่นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นราคาที่ ถูกคำนวณแวตเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราในฐานะถ้าทำธุรกิจเราก็ต้องถอดแวตออกมาเพื่อที่จะนำส่งให้กับรัฐบาลนะคะ อันนี้คือหน้าที่เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอยู่ในระบบแวตนะคะสิ่งที่เราต้องทำคือว่าเราเหมือนเป็นคนกลางที่จะนำภาษีที่ผู้บริโภคจ่ายไปยื่นนำส่งให้กับรัฐบาล ซึ่งถ้าเราขายสินค้าแล้วมีแวตที่จะต้องเสีย มันไม่ใช่เราจ่าย แต่มันเป็นลูกค้าเราที่เป็นคนจ่ายและเราแค่เป็นตัวแทนในการที่จะนำส่ง ซึ่งถ้าเราซื้อของเราเสียแวตให้กับคนขาย เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่เราจะยื่นนะคะ เราก็เอาภาษีที่เราขายนะคะมาหักกับภาษีที่เราซื้อเหลือเท่าไหร่ เราค่อยเอาส่วนต่างส่วนที่เหลือตรงนั้นนะคะยื่นภาษีให้กับรัฐบาล ถ้าเดือนไหนเราจ่ายภาษีมากกว่าที่เราขาย ภาษีตัวเนี้ยไม่สูญหายไปไหน เพราะมันสามารถที่จะยกยอดเพื่อไปใช้หักในเดือนถัดไปได้ด้วยเช่นกัน ทางบัญชีก็จะเรียกว่าเครดิตไปนะคะพันยอดไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะยกยอดไปเพื่อที่เตรียมหักในเดือนถัดไปถ้าเรามีภาษีขาย สิ่งที่ต้องมาดูกันก็คือว่าหลายๆธุรกิจเจ้าของลืมบวกแวตเข้าไปในสินค้าทำให้ต้องจ่ายภาษีแทนลูกค้าตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นส่วนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะกำไรหรือขาดทุน อันเนี้ยคืออีกจุดหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจหลายๆท่านพลาดกัน ถ้าไม่อยากพลาดในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปค่ะ